เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ จะเอาแนะนำ quest เปิดดัน FOG นะครับผมหรือว่า Fall of the Glast Heim นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ ในตอนนี้นะครับผม EDDA Fall of the Glast Heim เข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไปลงดันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด normal หรือโหมด hard นะฮะคุณจะต้องทำ quest ในเรื่องอันนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไปเปิดไอ้ตัว Fall of Glast Heim นะครับผมอ่าซึ่ง quest ในเรื่องอันนี้นะครับผมเป็น quest ทำครั้งเดียวนะครับจำกัดเลเวลขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับรู้สึกจะตี้ไม่ได้ด้วยนะก็คือเปิดตี้เข้าไปคนเดียวนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบีซับจะไปคนเดียวรอดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะฮะอ่ะก็อย่าลืมเตรียมตัวมาแล้วกันนะครับผมไอ้ดันเปิดเนี่ยมันเข้ากี่ครั้งก็ได้แม้ว่าคุณจะพ่ายแพ้แตกพ่ายตายอะไรก็ว่าไปอ่ะมันสามารถเข้าได้ต่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดันจริงเนี่ยมันจะมี cooldown หนึ่งวันกับสามวันนะครับโอเคเราเข้ามาเลยนะครับสำหรับ เอ็น พี ซี เข้าดันนะครับอยู่ที่การ์ดเฮมนะครับตรงด้านขวามือของสระน้ำอ่ะนะครับเนี่ยคนแน่นๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ เอ็น พี ซี อยู่นี้ชื่อออสการ์นะครับผมเข้าไปใช่ไหมครับผมเรียกว่าเปิดมิตินะฮะอ่ะคุยคุยคุยพอมาถึงตรงนี้เลือกข้อหนึ่งนะครับเขาก็จะพาเราย้อนอดีตไปห้าร้อยปีนะครับอ่าโอเค enter ไปนะครับปึ๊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 บโอเคหลังจากคุยจบเนี่ยมันจะมี log quest เด้งขึ้นมานะฮะแล้วก็คุยครั้งหนึ่งนะครับสร้างรอยร้าวระหว่างมิตินะครับโอเคพอถึงคิวของเราเนี่ยก็กดเข้าดันได้เลยนะครับอันนี้เป็นดันเปิดก่อนนะไอตัวดัน hard ดัน normal เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมมาถึงเนี่ยก็คุยกับเวอร์มอนต์นะครับผมอ่ะคุยคุยคุยเข้าไปนะครับหลังจากคุยกับเวอร์มอนต์เสร็จนะครับผมก็เดินลงมานะครับเราก็จะมี King Smith ติดตามมาด้วยนะผมหน้าที่ของเราคือดูแล King Smith ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับผมโอเคอ่ะก็คุยกับออสการ์หนึ่งทีนะครับเมื่อคุยกับออสการ์เสร็จก็เดินลงไปนะครับ ดูแล King Smith อย่างดีนะครับไม่แน่ใจว่าฮิวใส่ King Smith เขาได้หรือเปล่านะครับ มาถึงนี้ก็ เลือกข้อสองครับผมรับบัญชานะฮะ เราก็จะไป หาอัศวินต่างๆนะครับผมทั้งหกคนนะฮะโอเคตรงนี้ก็จะมีเขาคุยกันนิดหน่อยนะครับโอเคบางคนก็จะหายไปบางคนก็จะเลือกสู้นะครับ เพราะว่าโดนคำสาปนั่นเองนะฮะ อ่าเราก็เดินเลาะเลาะเลาะไปนะครับผมอ่าเจอคุยนะครับ อ่าเดินไปเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะมันใช้วิธีเดินเข้าไปใกล้ๆนะไม่ใช่แบบคลิกคุยนะผมก็เดินเข้าไปใกล้นะครับ อ่าแล้วก็ไปทางนี้นะครับ เหมือนทางลงไปสติงอ่ะนะครับเท่าที่ผมจำได้น่าจะเป็นทางลงไปสติงเลยอันเนี้ยนะครับเอาเอาผิดทางผิดทางปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่ได้นะครับผมเออมันคือทางไปสติงเลยแหละตรงนี้นะครับ ถ้าใครเดินไปสติงบ่อยๆก็น่าจะชินนะครับผม อ่ามันต้องไปเส้นกลางนี้อ่ามันถึงจะขึ้นได้นะครับ เนี่ยนะครับ Kamonway พาหลงอีกแล้วนะครับผมคลิปเก่าคนก็บ่นนะ Kamonway พาหลงเราก็หลงด้วยนะฮะ อ่านี่ก็ เดินเข้าไปนะครับผมคุยกับเขานะครับโอเคอ่ะเดินลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับประตูนะครับผมคุยกับประตูนะครับ และจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้า warp ไปนะครับ โอเคมาเดินเข้า warp มาก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปต่อเลยนะครับอ่ะคุยคุยคุยนะครับ อ่าคุยเสร็จก็เดินต่อนะครับ นี่แหละทางไปสติงนะครับ ใครที่เดิน quest เลเวลร้อยบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะชินกับทางนี้นะฮะ ก็เดินไปดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอเค เราก็จะเจอกับเฮนริกนะครับผมก็คุยกับเขานะครับคุยกับเฮนริกอ่าเมื่อคุยกับเฮนริกเสร็จก็คุยกับเวอร์มอนต์ต่อนะฮะแล้วก็กลับมาคุยกับคิงสมิธต่อนะครับโอเคพอถึงตรงนี้เนี่ยก็ทั้งสองคนก็จะกลายเป็นตัวแดงๆครับผมเราก็คุยกับออสการ์ต่อนะครับเมื่อเลือกคุยกับออสการ์นะครับผมให้เลือกข้อสองว่าตามไปนะครับผมมันก็จะ warp เราเข้าไปข้างในนะฮะโอเคตรงนี้ก็จะเป็น cutscene นะครับไปดูวัยรุ่นการ์เทมเขาคุยกันหลังจากมันคุยกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็คุยกับเวอร์มอนต์ต่อนะฮะโอเคครับเขาก็ใช้ก้าวพริบตานะครับผมหายไปในวงเวทแล้วนะฮะหลังจากคิงสมิธโดนขังในลูกแก้วนะครับผมก็คุยกับเวอร์มอนต์อีกหนึ่งรอบนะครับโอ้มีมือกระชากด้วยนะครับเอฟเฟกต์อลังการดาวล้านดวงนะฮะกราฟิกระดับ next generation โอเคหลังจากเราผ่าน cutscene ระดับ next gen มาแล้วนะครับผมก็กลับมาคุยออสการ์อีกหนึ่งครั้งนะฮะ เราจะได้ อี พี เล็กน้อยนะครับแล้วก็เตะออกจากดันนะครับอ่าก็ทำลายดันทิ้งนะครับผมแล้วก็กดคุยกับออสการ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราคุยกับออสการ์จบนะครับผมก็เป็นอันจบ quest แล้วนะครับผมสำหรับ quest เปิดของ EDDA Fall of the Glast Heim นะครับผมหลังจากคุยกับออสการ์เสร็จจะมีตู้โผล่ขึ้นมาสามตู้นะครับผมตู้พวกนี้นะครับก็เอาไว้แลกของเอาไว้ย่อยของนะครับแล้วก็ไว้ op ของนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้พูดกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปของการ quest เปิดดันไปก่อนอย่าลืมเข้ามาทำแล้วกันนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะพีทเนี่ยทำได้แน่ๆนะครับอ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ